2 บวก 2นะคะ ก็เท่ากับ นักเรียน1 บวก 2ได้เท่าไหร่ ไม่ฟังเลยไม่ฟังเลยอ่ะ ใครชวนกันคุยใครชวนกันคุย ใครเป็นคนชวนคุย
คนนั้นครู
คนนี้เหรอ
คนนี้ครับ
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 ครูก็เขียนอะไรครูมาดูดิครับ
อันนี้วาดอะไรเนี่ย
เขียนอะไรไม่รู้ครับ
อันนี้วาดอะไรสอนคณิตศาสตร์
เขียนอะไรไม่รู้ครับ
คนนี้เขียนครับคุณครูครับ
คนนี้เขียน คนนี้เขียน
คนนี้ครับคุณครู
แต่ขี้ฟ้องกับเขาเลยอ่ะขี้ฟ้อง
เขียนอะไรครับ
เขาเขียนหนังโป๊ครับคุณครู
เขียนอะไรครับอันนี้เขียนอะไร
เขาเขียน
อันนี้ สมุดตัวเอง
เขาเขียนผู้ชายถอดผ้าครับคุณครู
อันนี้ผู้ชายเตะปากคนครับครู
ครูเขาเขียน ไม่ได้ครับครู
อันนี้
อันนี้รูปอะไรเนี่ย
ไม่รู้ครับเขาเขียนวิ่งหนี
คุณครูครับเขาแอบดูผู้หญิงเข้าห้องน้ำครับคุณครู